โอ้รักสามเศร้าเราสามคน อะไรกันเนี่ยอย่านะอย่าอย่าอย่าแบบนี้มันไม่ได้อยู่ในแผนการสักหน่อย ใช่แค่ก้าวผิดทุกๆคนก็จะรู้ว่าโลกจริงๆของคุณนั้นมันเป็นยังไง จัสตินชอบอ่านหนังสือนิยายมากๆแล้วเวลาที่เขาอ่านหนังสือนะดูอบอุ่นสุดๆเลยล่ะโอ้ว้าวหล่อเหลาชะมัดเลยลูกศรพุ่งเข้าใส่เป้าอย่างจัง เอาเอาไอ้ใครมาผลักฉันล่ะเนี่ยเอมิลี่ก็ดูเหมือนจะหมายปองจัสตินอยู่เหมือนกันนั่นน่ะและแผนการของเธอก็ได้ผลซะด้วยอ๋อขอโทษทีครับคุณทำสร้อยข้อมือหล่นนะ อ๋อขอบคุณมากนะคะฉันเอมิลี่ค่ะเราไปดื่มกาแฟกันดีไหมครับดูเหมือนว่าไคลี่จะพลาดโอกาสไปซะแล้ว <laughs> เฮ้ยนี่ขโมยกันแบบซึ่งๆหน้าแบบนี้เลยเหรอ ว้าวว้าวว้าว
Oh.
นี่คือวิธีจีบหนุ่มฮอตสินะ
Uh-huh.
จัสตินกำลังเดินดูของในร้านขายเสื้อผ้าคุณขามีอะไรให้เราช่วยหรือเปล่าคะคุณลูกค้าโอ้หล่อชะมัดแบบนี้ใครจะไปทนไหวหรอ เอ่อขอโทษทีนะคะฉันอยากจะซื้อเสื้อผ้าสักสองสามชุดนะคะ เอาตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ด้วย คุยอยากจะมีลูกค้าแบบคุณเยอะๆจังเลยค่ะคุณ
Uh-huh.
ดูเหมือนว่าเอมิลี่กำลังวางแผนจะเจอเขาด้วยความบังเอิญนะนั่นเอาเอาเฮ้จัสตินขาไม่นึกเลยนะคะว่าจะเจอกันที่นี่ <laughs> คือว่าฉันเออมีของบางอย่างจะให้คุณแน่อืมไม่ต้องขอบคุณฉันหรอกค่ะว้าวใจดีจังเลยนะครับคุณเนี่ย แต่ว่าไคลี่นั้นก็มีวิธีเหมือนกันเนอะ
Mm. Mm.
ฉันก็ทำได้เหมือนกันแหละนะอุ้ยจัสตินขาบังเอิญบังเอิญจังเลยเนอะ <laughs> ค่ะเอาให้หมดเลยค่ะคุณถือถุงอะไรน่ะแบบนี้มันตกเทรนไปแล้วนะคะคุณ
Mm. Hmm.
คุณรู้อะไรไหมคะ ฉันมีของขวัญให้คุณด้วยแหละ นี่ค่ะเอาการ์ดไปรูดปึ๊ดรูดปึ๊ดเลยค่ะ แต่ว่ามันเป็นแค่กระดาษแข็งบางๆเองนะคะคุณอ๋ออ๋ออ๋อมันเป็นเทคโนโลยีแบบใหม่น่ะส่วนเงินของคุณก็ไม่พอเหมือนกันค่ะแล้วถ้าเกิดว่าเป็นนาฬิกาเรือนนี้ล่ะหลายตังค์เชียวนะ
Hmm. Hmm.
จริงจังปะเนี่ยมันไม่ใช่ของจริงสักหน่อยส่วนจัสตินนั้นก็ดูหงอยไปเลยล่ะ <laughs> โอ้ยแปลกชะมัดเลย
Oh.
โถ่ ไม่ได้ผลเลยอ่ะเอานาฬิกาของฉันกลับคืนมานะ สวัสดีครับคุณลูกค้าครับวันนี้ทานอะไรดีครับ
อือฮึ
ไคลี่คือนักทำมองตัวยงยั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 งไม่ได้เลือกเลยโถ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 อยู่ไกลแค่เอื้อมหัวใจแทบกระเด็นกระดอนออกมาและขณะที่จัสตินกำลังหยิบของเข้าไปในปากสาวๆก็มานั่งพร้อมหน้าพร้อมตากันซะงั้นนะเอมิลี่ก็กำลังอวดโอไอโฟนเครื่องใหม่ล่าสุดและนี่ก็คือแก้ววินเทจศตวรรษที่สิบเก้าส่วนโทรศัพท์รุ่นนี้ก็ยังไม่มีวางขายเลยนะ
Hmm.
จุดอ่อนของฉันนั่นก็คือเครื่องประดับฉันน่ะชอบสุดๆเลยล่ะ ส่วนของฉันน่ะเหรอก็ทำมาจากทองคำ นี่นี่นี่ไวโอลินของฉันก็เป็นทองคำนะ
หืม
สถานการณ์ก็ได้เริ่มตึงเครียดตึงเครียด ประกายวิบวับแวววาวแผ่กระจายไปทั่วทั้งโต๊ะ
No.
โหยฉันก็แค่อยากจะมานั่งดื่มกาแฟเฉยๆเอง จัสตินก็เริ่มเบื่อกับเรื่องนี้เต็มทนแล้ว
Hmm.
ลูกค้าผู้ร่ำรวยนะมักจะจ่ายทิปหนักๆเสมอที่มีเฮอ๋อฉันลืมปิดเตารีดไว้ที่บ้านนะ ส่วนเอมิลี่นั้นไม่จำเป็นจะต้องนับเงินเลยอ๋อดูเหมือนว่าชีวิตของพนักงานเสิร์ฟได้เปลี่ยนไปซะแล้วล่ะ ไคลี่ทำงานเป็นพนักงานแคชเชียร์ในห้างแห่งหนึ่ง โอ้ว้าวดูสิว่านั่นใคร อุ๊ยจัสตินนี่นาไคลี่ไม่อยากจะให้เขาเห็นฉันในสภาพแบบนี้เอ๊ะว่าไงสุดหล่อเจอกันอีกแล้วนะคะผมลิขิตจะจัดเลยอะแต่ก็ดูเหมือนว่าเธอจะลืมเรื่องทำงานไปเสียสนิทเลยอ้าวแล้วแคชเชียร์หายไปไหนกันล่ะเนี่ยโอ้ยไร้สาระสมบัติเลยลูกค้าก็ได้พากันเดินออกไปจากร้านโดยที่ไม่ได้จ่ายเงินเลย
Mm. Hello. Hey!
<laughs> ใครสนกันล่ะประเด็นอยู่ที่ไคลี่กำลังยืนอยู่ต่อหน้าคนที่เธอแอบชอบต่างหากล่ะจ้าจ้าไว้เจอกันใหม่นะคะจัสตินเออโอ้โอ้เจ้านายมาแล้วแล้วเขาก็โกรธจัดเอามากๆด้วยใช่เธอกำลังจะเจอเจองานอย่างหนักเลยล่ะและแล้ววันนี้ไคลี่ก็ต้องทำงานล่วงเลยเวลา อ้อบ้านเงียบดีจังเลย ฮะเป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้ลักพาตัวอย่างนั้นเหรอจะต้องใช้มาตรการฉุกเฉินซะแล้วถ้าเอ๊ะดูวิดีโอด้วยกันไหมคะ
Mm.
Oh.
นี่ฉันทำเพื่อคุณโดยเฉพาะเลยนะคะเนี่ย <laughs> โรแมนติกใช่ไหมล่ะเราดูเหมาะสมกันเหมือนกิ่งทองใบหยกเลยเนาะ <laughs> เห็นไหมเห็นไหมเข้ากันได้ดิบได้ดีสุดๆเลยอะ <laughs> แม้แต่กาดก็ยังซึ้งจนน้ำตาไหลพรากๆเลยดูสิ
Mm.
ซึ้งจนคุณไม่อยากจะดูเลยล่ะ ใครๆก็อยากจะได้การ์ดเชิญไปงานปาร์ตี้ที่ยอดเยี่ยมที่สุดแห่งปี งานนี้ต้องเกิดกันหน่อยแล้วล่ะ <laughs> ขอแบบมองได้จากนอกโลกเลยนะคะคุณ มาค่ะมาดูกันเลยค่ะ อีห่วยที่สุดเลยอย่างกับต้นคริสต์มาสแน่แต่งใหม่เดี๋ยวนี้แต่งใหม่เดี๋ยวแน่ราชินีจะต้องเป็นฉันเท่านั้นเข้าใจ ปัดครั้งสุดท้ายทาดาพร้อมแล้วค่ะอืมมันไม่ใช่แบบนี้นี่คิดว่าฉันเป็นใครกันกระปุกออมสินอย่างนั้นเหรอออกไปเลยนะออกไปฉันทำเองก็ได้ไม่ต้องง้อเลยเฮ้ยการเป็นคนร่ำรวยนี่มันไม่ได้ง่ายเลย ไคลี่ก็อยากจะไปงานปาร์ตี้เหมือนกันแต่เธอยังไม่มีชุดเลยสักชุดอะดิ
Um.
ใช่ไม่ค่อยมีเสื้อผ้าสวยๆใส่เลยชุดนี้ก็ไม่เหมาะเออเออเออคิดอะไรดีๆออกแล้วเรามา ดี ไอ วาย กันหน่อยเป็นไงเพิ่มสีทองดีกว่าหนึ่งสองตาดาเรียบร้อยว้าวใส่ชุดกิ๊บเก๋แบบนี้รับรองคืนนี้ฉันจะต้องเกิดแน่ๆใส่แว่นตากิ๊บเก๋กันแดดซะหน่อยอืมมันดูธรรมดาเกินไปจะต้องเติมสีทองลงไปอีกโอ้โหเติมสีทองเยอะขนาดนี้ไคลี่คงได้กลายเป็นประติมากรรมทองคำแน่ๆ
Uh-huh. Oh.
<laughs> ผู้ใดมาปิดไฟคนละเนี่ย แล้วแล้วกระจกอยู่ที่ไหนกันนะ <laughs> ตื่นตัวเองเบิร์ดเว้ยใส่ทองเยอะเกินไป วู้ปาร์ตี้กำลังสนุกสนานเลยจัสตินกับเอมิลี่ก็มาด้วยกันนี่ค่ะบัตรเชิญของฉันค่ะ
Hello.
ครับยินดีต้อนรับนะครับคุณเข้าไปในงานได้เลยครับค่ะขอบคุณนะคะเฮ้ยในที่สุดก็ถึงสักทีนี่ไงคะตั๋วของฉันค่ะคุณผู้หญิงครับนี่มันบัตรปลอมนะครับ
No.
แต่ไคลี่ก็ได้ใช้เสน่ห์เป็นประโยชน์ขอแค่ให้เข้าไปได้ก็พอละอะไรกันนี่เขาฉีกบัตรเข้างานของฉันอย่างนั้นเหรอนี่มันคือมุกของเธอใช่ไหมเฮ้ยไม่รู้ซะแล้วว่ากำลังเล่นอยู่กับไผอยู่นี่กล้าได้ยังไงนี่คุณขาขอโทษทีนะคะช่วยอะไรหน่อยสิคะไคลี่ก็ได้มีแผนการเด็ดตูบตูบเรียบร้อยอายาทางสะดวกไม่มีใครอยู่แล้ว
Mm. อะฮะ
มาแล้วจ้ามาแล้วจ้าพวกคุณจะต้องรอฉันอยู่แน่ๆเลยไคลี่พยายามสร้างความประทับใจแรกเห็นเดี๋ยวผมขอเวลาสักครู่นะครับคุณผู้หญิงทั้งหลายว้ายแย่แล้วสิแย่แล้วรปภนี่นะเฮ้ยเขาดูไม่เป็นมิตรเอาซะเลยจะต้องทำอะไรสักอย่างแล้วล่ะไอ้ตื่นเบิร์ดนี่นายอีกแล้วเหรอเขาไม่มีทางปล่อยเธอไปง่ายๆแน่เอ้ยมาอีกแล้วรีบเพ่นดีกว่าและแล้วช่วงเต้นรำก็มาถึงเรามาเต้นรำกันดีไหมคะครับครับเอาสิครับหุยคืนนี้ฉันสนุกสนานจังเลยค่ะนี่คือเพลงโปรดของฉันเลยนะคะเนี่ยไคลี่ก็มีคนชวนเต้นรำเหมือนกันเด้อ
อะฮะ
ว่ามันความจริงแมันบอจริงสุดๆครับคุณผู้หญิงคุณจะต้องออกไปแล้วเหรอครับฮ่าน่าตื่นเต้นดีใช่ไหมล่ะครับ เราทำงานหนักกันมากแล้วแต่ว่าเอมิลี่นั้นไม่ชอบอะไรเครียดๆโอ้โอคุณขาไม่ต้องห่วงนะคะฉันได้เตรียมทุกๆอย่างไว้พร้อมเรียบร้อยแล้วค่ะฉันก็ไม่รู้นะว่าคุณชอบกินอะไรบ้างฉันก็เลยสั่งมันมาทุกๆอย่างเลย <laughs> อ้าปากสิคะอ้าปากสิคะจัสตินอยากจะบอกเรื่องสำคัญอยู่เรื่องหนึ่งแต่ว่าเอมิลี่นั้นไม่ยอมรับฟังอะไรเลยค่ะค่ะกินให้อร่อยไปเลยค่ะฮะจะเปิดเพลงด้วยอย่างนั้นเหรอมาสิมาสิเป็นอะไรไปน่ะแต่มีเรื่องหนึ่งที่เอมิลี่ไม่ได้สนใจจัสตินกำลังประชุมงานอยู่ยังไงล่ะโอ้ยผมขอออกไปสูดอากาศหน่อยนะเฮ้ยนี่พวกนายจะมองอะไรกันนักกันหนาเนี่ยฮะโอ้โหเล่นใหญ่ไม่ดูสถานการณ์เลยเรามาคุยเรื่องอื่นกันดีกว่าเนอะเนอะอืมเอมิลี่คงต้องกินคนเดียวแล้วสินะไคลี่ก็แอบเข้ามาในออฟฟิศเหมือนกันทำไมจัสตินถึงยังไม่มานะ
Um.
นี่มันก็มื้อกลางวันแล้วเด้อทำบะหมี่ให้กินดีกว่าว่าแต่มีพนักงานเต็มไปหมดเลยอะแปลกชะมัดเลยแอบกดน้ำร้อนก่อนที่จะมีคนมาเห็นดีกว่า
Hmm. Mm.
อ่ะอยู่นี่เองฉันทำมื้อเที่ยงมาฝากคุณแน่นี่ไงคะเรามากินด้วยกันไหมคะ คุณทั้งคู่กำลังทำให้ผมเป็นบ้า ไม่นะจัสตินไม่ อย่าเพิ่งไปสิคะโถโถโถ ขนาดบะหมี่ไม้ตายก็ยังไม่ได้ผลเลย ไคลี่และเอมิลี่ตัดสินใจใช้มาตรการรุนแรง ฉันจะวางเงินเป็นรูปหัวใจ จัสตินจะต้องชอบแน่ๆ <laughs> ตลกจริงๆ เงยหน้าดูข้างบนสิแม่คุณ โอ้ว้าว สั่งเครื่องบินเขียนชื่อเขาเลยอย่างนั้นเหรอ โอ้คุณพระ นี่นี่ยังไม่หมดนะ บิลลี่ไอลิชยังร้องเพลงจีบเขาด้วยเหรอ จะต้องบ้าไปแล้วแน่ๆ นี่คุณคุณ มาได้เวลาพอดีเลย คุณร้องเพลงได้ใช่ไหมคะ เดี๋ยวฉันจ่ายเงินให้ค่ะ ตอนนี้คุณกลายเป็นจัสตินบีเบอร์แล้ว นี่มันงานอะไรกันเนี่ย คอนเสิร์ตใต้หออย่างนั้นเหรอ โอ้ดูนั่น นั่นไง นั่นไง เข้ามาแล้ว เข้ามาแล้ว อ๋อผิดแผนแฮะ ผู้ชายคนนั้นดูจะโมโหสุดๆ จะต้องรีบเผ่นก่อนที่จะมีคนแจ้งตำรวจ เอาเอาเอาไหนว่าจะจ่ายเงินให้ผมล่ะครับ อ่ะอ่ะเอาไปเลยค่ะ เอาไป เดี๋ยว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 มีอะไรไม่ชอบมาพากลแฮะ นี่มันไม่ใช่เงินจริงสักหน่อย มีใครเรียกฉันหรือเปล่าน่ะ ถึงเวลาจะต้องตัดสินใจแล้วนะคะ โอเค โอเค พอได้แล้วพอ คุณจะต้องเลือกมาสักคนค่ะ แต่ว่าผมเลือกแล้วนะครับ นั่นไงครับ แฟนของผม <laughs> เป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ นี่เราแพ้ทั้งคู่เลยเหรอ ไม่ยุติธรรมเลย ว้าว หล่อเหลาชะมัดเลย เฮ้เฮ้รอฉันด้วยคนเซ คุณคิดว่าเอมิลี่กับไคลี่จะจีบหนุ่มหล่อคนใหม่สำเร็จไหม พวกคุณคิดยังไงกันบ้างหรอ คอมเมนต์บอกพวกเราด้านล่างได้เลยนะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเด้อ คุณจะได้ไม่พลาดวิดีโอสนุกสนานจากช่องทูม ทูม SELECT เลยสักตอนเดียว